สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ไปเวลาไป4นอยแล้วนะคะ นอยของเราเมื่อวานก็ได้ประมาณนี้นะคะ ทุกคน นี่เลยนะคะ ดูเองเลยนะคะว่าได้ประมาณไหน นะคะ ได้3วิน3ตัวอยู่เด้อพี่น้องเด้อนะคะ ประมาณนี้ นะคะ วันนี้ได้อะไร วันนี้ไปฟัน4รอง5นะคะ ฟัน4รอง5เจาะไปเลย 4 5 1 9นะคะ 1 5 1 2ก็อย่าลืม27นะ30ซื้อ01ก็อย่าลืม07นะทุกคน แค่นี้พอ เด่น 4 6 8นะคะ 3ตัวอะไรดี แฮ่ นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ วันนี้ไม่มีอะไรมากมายค่ะ ถ้าไป4กับ5นะคะ4กับ5ก็40 43 47 51 54 58นะคะ40 43 47 51 54 58นะคะ ประมาณนี้ ถ้าใครไม่อยากวิน6ตัวก็วิน5ตัวข้างล่างนะคะ ให้เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะทุกคน วันนี้เด่น4 6 8นะคะ ของทุกวันพฤหัสก็คือ4 6 8นั่นเองนะ ไม่อธิบายค่ะ แค่ให้ไว้เฉยๆนะทุกคน ใครเล่นตัวเด่น40 43 47 62 65 69 81 84 87ตัวเด่นนะ ไม่ดราม่านะคะ อันนี้คือตามสูตรค่ะ ตามสูตรก็คืออันนี้เลยนะคะ ตามสูตรก็คืออันนี้เลย ตามสูตรก็ใครไปชอบวินก็ไปวินนะคะ ชอบวินไปวิน ชอบเจาะไปเจาะนะคะ ชอบวิ่งรูดไปวิ่งรูด ตัวเหลืองๆนี่ก็คือเน้นเลยนะคะ ปากกาเหลืองก็คือเน้นนะทุกคนนะ 30 14 01 45 19ที่เน้นนะคะ ที่เน้นนะคะ ที่เน้นนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ชอบ อันนี้ก็คือ40 43 47 51 54 58 40 43 47 51 54 58อันนี้วินวินนะคะ วินวิน5ตัวได้วินวิน6ตัวได้วิน4ตัวแล้วแต่ชอบเลยนะคะ จับ3ตัวให้ประมาณนี้นะคะ ปากกาเหลืองก็คือเน้นเลยนะคะ ทุกคน เด่น4 6 8เด่น4 6 8 40 43 47 62 65 69 81 84 87ถ้าใครเล่นนะคะ ถ้าใครไม่เล่นก็ไม่ต้องเล่นนะคะ ถ้าใครไม่เล่นก็คือข้ามตัวเด่นไปวันนี้ เพราะว่าเราเคยให้แบบนี้นะ มีให้ตัวเด่นทุกวันนะคะ ถ้าใครตามแนวทางของเราก็จะรู้ว่าเราให้แนวทางเด่นวันทุกวันคือ4 6 8นั่นเองนะคะ อ่ะขอให้โชคดีเด้อ